สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมวันนี้เช้าวันอังคารนะครับ ก็อย่างที่บอก เราคงก็ต้องมานั่งคุยประเด็นสำคัญ2 วันผ่านมานะฮะของประเด็นร้อนใน Twitter หรือในทางออนไลน์หรือจริงๆแล้วเป็นประเด็นทางสำคัญของประเทศเราก็ได้นะฮะเรื่องของการเรียนออนไลน์ วันนี้เนี่ยก็มีอย่างที่ทราบกันฮะมีหลายกลุ่มหลายอะไรออกมา บ่นถึงสภาพต่างๆที่เกิดกับเด็กนะฮะไม่ว่าความพร้อมของคุณครูนะฮะในการ สอนออนไลน์หรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนนะฮะที่เรียนออนไลน์ ปัญหาคงยังไม่เกิด ในตัวเมืองนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ ไม่ว่าโทรทัศน์ไม่ว่า มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพร้อม แต่จริงๆในส่วนที่ไม่พร้อม นะฮะก็คือ ต่างจังหวัด เน็ตมีปัญหาบ้างละกระตุกบ้างละ ระบบล่มบ้างละนะครับซึ่งจริงๆแล้ว เราต้องกลับมาให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีนะฮะว่าจริงๆแนวทางเป็นแนวทางที่ดีแต่จริงๆอย่างที่บอกนะฮะถ้าวันนี้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่มีประชากร60กว่าล้านคนมี นักเรียนนักศึกษาที่กำลังอยู่ในวัยที่กำลังศึกษาที่บอกว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายทางออนไลน์เนี่ยประมาณเกือบ10ล้าน นะฮะ10ล้านกว่าคนเอ๊ะ ทำไมมันจะต้องมีความแตกต่างกันบ้างล่ะทั้งไม่ว่าทางด้านอายุ วัยวุฒิภูมิศาสตร์ พื้นที่ต่างๆเนี่ยต่างกันมากเลยครับนะฮะ วันนี้เรามาพูดประเด็นแรกก่อน ประเด็นแรกคือเรื่องของอายุ นะฮะ เด็ก ที่เด็กมากๆนะฮะวัยอนุบาลนะฮะที่มีข่าวหรือว่าแม้กระทั่งประถม1 2 3 4 5 6เนี่ย ก็ การเรียนออนไลน์ก็หมายความว่าต้องเอาผู้ปกครองเนี่ยมาช่วยนั่งเฝ้ามาช่วยกำกับซึ่งจริงๆแล้วในสภาวะปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ หรือน้อยก็กลับไปเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครองนะฮะไม่มีเวลาหรอกครับมานั่งเฝ้า ในภาวะ เศรษฐกิจตกต่ำขนาดนี้ต้องทำมาหากินนะฮะอย่างที่บอกเห็นในระบบออกมาเผลอแป๊บเดียวก็เล่นแล้วก็นอนของเล่นวางเกลื่อน นะครับ โตขึ้นมาหน่อยก็ไม่มีคนควบคุมนะฮะก็เห็นเมื่อเช้าดูข่าวนะฮะ เมื่อวานดูข่าว เด็กในชั่วโมงเรียนออนไลน์ก็ออกมาแว้นนะฮะคุณครูก็ต้องตามไปเห็นตามไล่ ระบบน่าจะเราจริงๆระบบน่าจะดีระบบเขาเรียกว่าอะไรฮะ นโยบายค่อนข้างดีนะฮะแต่จริงๆผมเข้าใจว่าอุปสรรคยังมีบ้าง นะฮะ จริงๆ บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีนโยบายชัดเจนเรื่องของเน็ตประชารัฐหรือการทำ เน็ตให้ ชุมชนหรือต่างจังหวัดเนี่ยได้ใช้ฟรีนะฮะเรียกเน็ตประชารัฐซึ่งจริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่ดำเนินการมาหลายปีแล้วแล้วค่อนข้างจะล่าช้าจริงๆเป็นความผิดพลาดที่ ผมคิดว่าถ้าเกิดจะต้องกล่าวหากสทช.นะฮะ ไร้ประสิทธิภาพนะท่านเก็บเงินเร็วมากเลยนะแต่เวลาท่านทำงานลงไปคืนสู่สังคมนี่ค่อนข้างช้าโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะเป็นบุคคลกลุ่มสำคัญสำคัญหรือว่าที่รัฐบาลเรียกว่าเปราะบาง นะฮะวันนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงเงินเยียวยาเราไม่ต้องไปพูดถึงวันนี้เรามาคุยเรื่องการเรียนออนไลน์กันล้วนๆนะฮะปัญหามันเกิดขึ้นเยอะแยะนะแต่จริงๆถ้าพวกเราช่วยกันดีกว่าไปตำหนิจริงๆอย่างประเด็นเป็นทวิตเตอร์ร้อนแรงนี่ขึ้นมาอันดับ1อันดับ2ตลอดเลยนะฮะเรื่องของการเรียนออนไลน์นะฮะ สภาพสังคมปัจจุบันค่อนข้างผมใช้คำว่าค่อนข้างเปราะบาง วันนี้อยากจะคุยเรื่องดีๆนะเพราะว่าโควิดเรากำลังค่อยๆสู่สถานการณ์ที่ดีไม่อยากให้มี second wave นะฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเอาเรื่องเหล่านี้มาผสมผสานกับนโยบายของทางภาครัฐบาลนะฮะ ที่ออกพรก.ฉุกเฉินออกมานะฮะที่กำหนดนู่นกำหนดนี่ล็อกดาวน์นู่นล็อกดาวน์นี่วันนี้เริ่มคลายล็อกโดยให้อำนาจผู้ว่าห้ามขายสุราบ้างละปิดสถานบันเทิงปิดนู่นคือวันนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นวันนี้ผมอยากจะเห็นสภาวะอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่า ความเป็นผู้นำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านสามารถ เข้ามาสั่งให้สถานศึกษา ได้เปิด ได้หรือเปล่าจริงๆประเทศไทยเนี่ยอย่างที่บอกเรามี70กว่าจังหวัดนะฮะภูมิตะกี้ผมพูดไปแล้วเรื่องอายุเรื่องของวัยวุฒิต่างๆนะครับของในการออนไลน์อันที่สองก็คือภูมิศาสตร์ เหนืออีสานใต้จริงๆเนี่ยตลอดเวลาที่เรารับรู้เรื่อง โควิดมาตลอดเวลาเนี่ยมันมีอยู่ที่เห็นชัดที่สุดเลย9จังหวัดที่ ไม่มีโรคนี้เลย นะฮะ รวมอีกหลายจังหวัดที่ มีผู้ติดโควิด -19 เนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยมากกว่า1เดือน จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเห็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ใช้อำนาจตรงนี้นะฮะ คุยกับศึกษาธิการจังหวัดเพราะ ท่านมีอำนาจอยู่ในมือนะฮะ โรงเรียนไหนพร้อม ไม่มีโรคติดต่อเพราะขนาดที่เป็นช่วงที่เป็นพีคๆนะฮะช่วงมีนา9จังหวัดนี้ยังไม่มีผมว่า9จังหวัดนี้น่าจะต้องเปิดเรียนได้ก่อนเปิดเรียนเลยนะครับท่านผู้ว่าสั่งเลย นะฮะหรือแม้กระทั่งท่านผู้ว่าที่จังหวัดถัดๆไปที่มีผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ นะฮะ มากกว่า1เดือนผมว่ามีอีกหลายสิบจังหวัด แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น จังหวัด เขาเรียกว่าไกลๆทั้งนั้นนะฮะเขาเรียกว่า เลยปริมณฑลกรุงเทพทั้งนั้น นะฮะทางภาคอีสานก็ดีนะฮะทางเหนือก็ดีนะฮะ หรือว่าทางใต้บางจังหวัด ท่านสามารถ เปิดเรียนสั่งศึกษาธิการจังหวัดพร้อมไหมโรงเรียนนี้พร้อมนำเสนอเปิดเรียนนะจะเป็นการลดภาวะแล้วผมมองว่า ความพร้อมต่างๆเหล่านี้เนี่ยสำคัญ การเรียนต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีคุณครูประกบเด็กในวัยวุฒิต่างๆเนี่ยนะเด็กแต่ละจะต้องมี คนที่กำกับนะฮะเขาเรียกว่าความไร้เดียงสาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ยังต้องการคนที่ควบคุมนะฮะในส่วนของวัยวุฒิของเด็กๆเหล่านั้น วันนี้ผมอยากจะเอ่ยชื่อจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ผมอยากให้จังหวัดของท่านเป็นผู้นำมากเพราะว่าตลอดเวลาในช่วงโควิด -19 เนี่ยจังหวัดของท่านบุรีรัมย์เอาเอ่ยเลย บุรีรัมย์เนี่ยเป็นจังหวัดต้นๆเป็นโมเดลต้นแบบตลอดไม่ว่าปิดเมืองละ จะฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนบ้างละ นะฮะมีการทำอะไรที่เขาเรียกว่า เป็น อย่าว่าหนูทดลองนะฮะแต่เป็นโมเดลที่ ผู้ว่า มีภาวะผู้นำในการตัดสินใจวันนี้ผมอยากจะเห็น บุรีรัมย์โมเดลอีกสักครั้งหนึ่ง ท่านผู้ว่า เปิดโรงเรียนเลยครับ ถ้าจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้มีอัตราเป็นศูนย์กี่วันกี่วัน ท่านนำร่องเลยฮะ หรือว่า จะลดสเกลลงมาเป็นอำเภอก็ได้ นะฮะ เพื่อให้ เกิดการ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ลดขั้นตอนลดภาระของ ผู้ปกครอง นะฮะ ส่วนโรงเรียนไหนไม่พร้อมในกรุงเทพปริมณฑลที่ยังมีอัตราการเสี่ยงสูงผมว่าในเมืองเนี่ยจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยเรื่องเน็ตเรื่องอะไรเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนะฮะ ยังไปได้ในส่วนของ เครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนออนไลน์ วันนี้ผมอยากจะนำเสนออยากจะพูดบรรยากาศแบบเบาๆและอยากจะเห็นบุรีรัมย์โมเดลหรือแม้จะทั้งจังหวัดอื่นๆนะฮะ ที่ไม่ได้มีปัญหานำร่องขึ้นมาเลยครับ เปิดเรียนคุยกับศึกษาธิการจังหวัด โรงเรียนไหนมีความพร้อม เปิดเรียนเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วความแออัดของห้องเรียน ส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานคร นะฮะหรือเมืองเชียงใหม่ภูเก็ต นะฮะที่ห้องหนึ่งจริงๆเขาให้เรียนกัน30พื้นที่30กว่าคนแต่เมืองใหญ่ๆเรียนกัน50กว่าคน นะฮะซึ่งจริงๆอ่ะเมืองใหญ่ๆวันนี้ก็ยังแก้ปัญหาโควิดกันยังไม่เสร็จ เมืองที่เป็นโมเดลต่างๆที่บอกว่าปลอดเชื้อมาแล้วโดยเฉพาะ9จังหวัดที่เป็นพระเอกของประเทศไทยมาตั้งแต่ต้น ยังไงวันนี้ผมลาเลยครับขอบคุณมากเลยครับ